สังฆทานนี่เป็นทานที่มีบารมีมีบารมีท่วมล้นมากเพราะเป็นทานชั้นสูงถึงแม้ว่าเรามีตังบาทสองบาทสลงึงสองสลงึงแ้าก็ตั้งใจคิดว่าเงินส่วนนี้เป็นสังฆทา,านมันก็ต้องเป็นสังฆทา,านไม่อย่างอื่นไม่ได้อันนี้สงฆ์ท่วมมากในเมื่ออันนี้สง์ท่วมมากจะนี่จะตายไปไหน ถ้าพูดกันได้ความดีความตายอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ถ้ามีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็ดีในก็ทาก็ดีในประสงค์ก็ดีในสิ่งก็ตามลเลยเพราะอย่างยิ่งในทานเรื่องจากคารมุตติรมาทานจิตใจมันคิดอยู่เสมอว่าอยากจะให้ทานเห็นสัตว์ก็อยากให้เห็นคนก็อยากให้ตาา่างรางที่ื่นให้ กำลังใจมั่นคงแบบนั้นเขาจัดว่าเป็นเป็นชาญ